สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพับกบพบกับอ้ายเดชบรูนะครับผมนะมื้อนี้ไอเดชสิพาคนเบิงไปแบกผู้สาวลาวครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ประเทศลาวนะครับผมนะมาติด top ปืนประเทศลาวประมาณ1สัปดาห์นี่คือผลประกอบการครับ top 6 M79 top 27 AW top 30 กอซ่า top 31 ไบสัน top 47 VSK top 76 UC top 80 VSS โทก่อน top 84 และก็ top 96 M590 ปืนที่ไอเด็ดสิเอาไปเล่นมือนี่ก็ได้แก่นี่เลย โทก่อนคูใสแล้วก็จะเป็นสกานะครับผมนะไปแบกสาวลาวได้ไปพบปะพบเจอในแชทโลกนะครับผมซุ่มไปแล้วก็เจอเอื่อยเล้าอยู่ในแชทโลกก็เลยถือโอกาสแบกเล่าและก็นำคลิปมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับดูก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดแชร์ให้เดียดนำเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวลาวชาวไทยชาวหนันชาวนี่ชาวใต้ชาวเหนือชาวอีสานชาวกรุงเทพ จะได้รับชมไอเดดกันทั่วทุกทิศเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลย
หาชื่อ TikTok นี่ไม่ยากเลยดิ
มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ
เห็นแล้วเนี่ยดูอยู่อะไอ้จะตึงอะไรขนาดนี้หมวยบูเรามาเล่นกับคนดังเลยนะเนี่ย
โหนขึ้นไปนะมีตัวโหนขึ้นไปนะ
เอา
มีตัวโหนขึ้นไป
เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะเลือดเอ้า ปืนบั๊กมั้ง
ล่าสุดจ้ะเดี๋ยวชิ400นะมี400มันมาแล้ว
ประมาณ3ตัวนะ3ตัว3ตัว
ระวังนะเบอร์สองเขาให้ เบอร์สองระวังระวัง เราต้องเล่นอันนี้กับมัน
หมวย
เราเล่นบูกับมันไม่ได้เลย เพราะว่ามันหลายตัวมากเลย มันดาวหนึ่งแล้วเหรอ
ฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้กัน
มันมีตัวมันจะสไลด์ไปได้เบอร์สามเอาไอ้หมวยอยู่ไหนวะ ไปกินแดง เจ้าไปใช้
ได้สอง
ยิงอยู่พี่ช่วยยิงอยู่เอาเลยโคอยู่
นั่นแหละเนี่ยตรงโมโคนั่นแหละ
นี่มันจะหนีเนี่ย ดาวดาว
สวย นั่นก็ไม่มีละมีแค่3ตัว
เออ มันมาจากไหนวะ
Double kill.
สไลด์ขึ้นมาดิ
นี่มาจากเมืองนี้อ่ะข้างล่าง
หน่อย
เอ้ยมีตัว หลัง
ขอของหน่อย
Triple kill.
ฮะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงใครเลย
มันมีตัวแน่นอนเนี่ย
ไปตรงนั้น
เนี่ยมัน อุ้ยอย่างเจ็บว่ะ มันมีสองสามตัวเลย ในข้างล่างเราเนี่ยโอ้ย ยิง โอ้โหไม่ตายจังไรวะ
Quadra kill.
เอาจับปืนชาร์จไม่ทัน
skill cooldown อยู่พบศัตรูแล้ว
ยิงมันอีดา
มีตัวตรงนั้นอะ
ขอบคุณนะ
สองตัวสองตัวมาช่วยนะเอาดาวไปหนึ่งแล้วนั่นน่ะ เอ้ย มีสองตัวเมื่อกี้
มาอีก
มาอีกแล้ว นี่
Wipe out.
หมดติ้งเลยโอ๊ย
ไม่ใช่ไหม
หมดติ้งเลยเหรอ
ใช่ หมดเลยหมดเลย
หมดตี้เลย
นี่
เห็นไหมน่ะเนาะของเราเองนะ
ฮะ
ส่งดอกกุหลาบให้เนี่ย
เหรอ
หมดตี้เลยเลยตึงเนาะ
น้อยสาวลาวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละ นี่ไงเอเค
เข้าวงกันดีกว่า
ยังไม่
ตีปืนให้หน่อยดิตีสกาหน่อย
อันนี้เลย
ขอของหน่อย
ไม่มีเหรียญเลย ตีปืนอะไรจ๊ะหมวยให้ตีปืนอะไร
ตีให้อีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกคนนึงเข้ามาเล่นปืนตีมั่ง
ไม่มีกระสุนลูกซองเลยมันไปไหนหมดนี่ ค่ะกระสุนลูกซองไปไหนหมดนี่ฮึ
ของเราไม่มีเหมือนกัน
อยู่นี่ 78นัดอะ
ของพี่มีแค่ 30
โอ้โห
78
ไม่หนักหรือ
มีไม่มีชักมัดเออไม่มีชักแม็กเลยเหรอ
ศูนย์นะพี่ดูดิ
มาแบ่งมาแบ่งอ่ะคนละคนละ
ดูดเข้าตัวมาหมดเลย
ยังหิน
อือหือ
เอ้ยพี่จะพูดไม่ค่อยชัดจะว่าฟังให้มันดีๆเลยนะ
เห็นแล้ว
อย่าลอยดูดดูดมัน
อะไรไปตีนขึ้นมาหนึ่ง ตีน
มันอยู่บ้านข้างล่างเนี้ย
ดาวยังหนันหิน
ดาวไปแล้ว
ใช่เหรอ
มันโคดาว
เอา กำลังจอดมันนิดนึงดาวเฉย
Rampage.
ดาวอีก
ข้างบนมี พี่เองน้องพี่เองพี่เอง
ไม่มีคนอยู่ใกล้ๆนะ
ระวังเนอร์ไม่มีเหรียญนะเด้อ เหรียญลูกปืนให้หมดละ
อันนี้มันเพิ่งเกิดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
นี่กระสุนลูกซองกระสุนลูกซองเพียบเลยนะ
เก็บมาฝากได้ไหม
มีตัวอัพไปดอกขนาง
เอ๊ะกำลังวิ่งขึ้นมา
Killing spree.
อุ้ยข้างล่างยิง
ไอ้วอเดี๋ยวบนบ้านอ่ะ
อยู่ใต้บ้านอ่ะ
ยังไม่เห็น
พบศัตรูแล้ว
ตรงมา
ยังไม่เห็นคนเลย
เดินตรงไป เห็นแน่นอน
เออนี่มันอยู่ทางเครื่องดีดเออสไลด์เนี่ย
ได้แล้ว
น่ะ เอาละ
จะไปชุบแน่เลย
Killing spree. Killing spree.
น่าจะหมดแล้วมั้ง
มันสไลด์ไปแล้วดิ
เหลือแต่รางข้างหน้า
เฮ้ยโดนยิงอ่ะเดี๋ยว
ไปตู้หรือเปล่านะ เอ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  อุ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะมาได้นะ
ฮะ
ใครอยากได้คิวมาหัวลางมา
ไม่ใช่ว่าจะไปกับไปกล่องไม่ได้
อาจจะกลับก็ได้เยอะอะ
ก็เยอะจริง
Killing spree.
แล้วมันอยู่ซ้ายล่ะ โอ๊ยข้างหลังก็ยิง โอ๊ยยิงยิงมัน
ไอ้หลังบ้านเหลืองหลังบ้านเหลืองนั่นน่ะ ชุบเสร็จแล้ว
โอ้ย
Killing spree.
ข้างบนเนาะ
อ๋อนี่นี่นี่
กับพี่ตายยัง
ยัง โอ้บอกเขาอ่ะ
ไอ้พี่ปะเออเอานึกว่าใครยิงล้ม
Killing spree.
เฮ้ยระวัง
เอาไอ้บอกหัว ได้หมดแล้วเหรอ ไม่ได้ดูอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมไม่ตาย
ก็ยิงมาแล้วไม่ได้ยิงมันเลยเมื่อกี้
โอเคนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าเพื่อนใคร
ตอนนี้ยังไม่มีเห็ด ยังมีเห็ดก่อน
โอ้มันอยู่นอกวงนน
มันอยู่ตรงไหนอะ
บนหัว วงนี้ใครจะไปสู้วะ
วงแรงเนาะ ไปเนาะ
วงแดงจริงอ้าว
เข้าวงดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปชุบหน้าวง
ใช่
Killing spree.
มีเจ้าถิ่นเด้อ มีเจ้าถิ่นชัวร์นะสไลด์แดง
เจ้าถิ่นอยู่ตรงไหนเนาะ ชุบแล้วลงมาช่วยหน่อยเด้อ
ๆอยู่พื้นนะน่าจะอยู่ใต้โอ้นี่มีตัวลง มีตัวลงต้องเหยียบเหรียญน่ะ
โอเค
โอ้ลงตู้ชุบเลยนี่หว่า ลงบนหลังคา ไปดูมัน แล้วลงดูมัน โอ้ยโดนเปิดตั้งแต่
มันอยู่ข้างล่างแล้ว
นู่นมันอยู่หลังหินตัวไกลมันยิง
มันอยู่ใต้บ้านเราตัวหนึ่งนะ
ใช่ ตอนนี้โดนเปิดตั้งแต่อยู่บนร่มเลยนะกำลังถูพื้น กำลังขาแตะพื้นอ่ะมีตัวอยู่หลังหินนะตรงนั้นอ่ะ
ไปตรงนั้น
ตรงรถอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอย่าตั้งบัวทาง
ดาว
เฮ้ย
ห้องรถนี้มี
เนี่ยหลังหินใหญ่ๆอ่ะนะ
อ๋อหินใหญ่นั้นดาวแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวตรงข้างบนนี่ใช่ไหม โอ้มันเหลือเป็นตี้เลยเหรอ
Killing spree.
ด้วย ขอบคุณนะ
ไม่มีไอวอลไม่มี
ตรงนั้นแค่ตัวเดียวนะ
มัน
กิวคูลดาวน์อยู่
มันหลบ
มาช่วยแล้ว
ดาวแล้วข้างบนดาวแล้ว
โอ้เออ
Killing spree.
อีกตัวหนึ่ง
ขอบคุณนะ
ไอวอลไม่มี
ตัวสุดท้าย
เออทำไมผมโดนยิงคนตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ เจ็บเลยอ่ะตัวนั้นอ่ะตรงจุดอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้
หล่นหล่นหล่น
นี่โอ้
ไป
คิวคุณได้
คลิปวิดีโอในมือนี่ก็จบไปแล้วเดี๋ยวพี่แม่พี่น้องเด้อ เกมนี่ก็อาจจะบ่ค่อยแบบว่าสนุกสักเท่าไหร่เนาะครับเนาะเพราะว่าไอเดทเนี่ยตั้งใจเล่นนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยไอเดทก็ถือได้ว่าแบบเล่นกับเขาแบบสนุกสนานเลยนะเขาก็แบบว่ามีแบบแกล้งไอเดทแบบบ่ชุบจังซี่นะเดี๋ยวไอเดทพาไปเบิ่งปั๊บ
ข้างบน
อาดีอาดีเบอร์หนึ่งอ่ะอาดีตัววีเราอ่ะต้องชู้แล้วแหละ
ผมยิงคนไม่เป็น ไม่ค่อยอยากยิงคนเลยพี่กลัวบาป ยิงหน่อยพี่ สวยครับ
อุ้ยสวยมาตั้งแต่เกิด
เหรอ เฮ้ยชุบก่อนชุบก่อนสิ
แกล้งตัววี
ขอบคุณนะ
นานๆจะได้เล่นดิ นานๆกว่าจะเจอเลย ขอแกล้งสักหน่อยเถอะ
เออดีพี่ดีดีสุดยอดไปเลย นี่เป็นไดครับพี่น้องครับมีแก่งตัววี่จักหน่อยแต่ว่าไอเดทเนี่ยบ่ได้ตัดเกมนั่นมาให้คนเบิ้งเนาะครับเนาะเพราะว่ามันแบบว่าบ่ค่อยได้ช็อตนะก็สนุกเฉยๆก็เลยตัดแต่อันแบบว่าเจ้าของโหดๆมาลงจังซี่นะอะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็กดแชร์ออกไปให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อครับเด้ออย่าลืมกดแชร์กดแชร์กดแชร์เด้อครับเพื่อนพี่น้อง ไปก่อนเด้อครับบ๊ายบาย